สวัสดีครับผมผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็น อี พี แรกนะครับนั่นคือวิธีการอ่านเกมบนถนนครับผมจะพาเพื่อนๆขับไปบนถนนแล้วก็ดูสถานการณ์ต่างๆอ่านเกมต่างๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่บางคนยังไม่รู้นะครับว่าขับรถเนี่ยเราต้องมีวิธีการอ่านเกมด้วยนะมีวิธีการดูรถคันข้างหน้าว่าเขาจะทำอะไรยังไงเราจะได้เตรียมตัวถูกนะครับเพื่อเวลาเราขับรถเนี่ยเราจะต้อง อ่านอ่านใจคันข้างหน้าว่าเขาจะทำอะไรยังไงนะคลิปนี้เป็น อี พี แรกนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับดูเป็นแนวทางนะครับ มันเป็นยังไงครับต้องอ่านเกมนะครับอ่านเกมบนถนนนั้นเป็นยังไงไปดูกันครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปไปดูกันเลยครับไป อ่านะครับเวลาขับรถนะครับ อ่าเวลาขับรถออกถนนใหญ่เดี๋ยวผมทำคลิปเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลาขับรถเนี่ยนะเราจ้องมองอะไรยังไงบ้างนะครับ สถานการณ์ตอนนี้รถค่อนข้างติดนะครับแต่ว่าก็ยังไหลได้เรื่อยๆนะครับ เวลามองนะครับมองด้านหน้าเลยนะครับมองด้านหน้าดูคันข้างหน้าเรานะครับคันข้างหน้าเราเขามีไฟเบรกยกเท้ามารอที่เบรกครับอ่ะค่อยแตะเบรกรถช้าลงครับอ่าแล้วปล่อยไหลตามครับ ไหลตามมองด้านหน้าครับมองกระจกมองข้างซิมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมอ่าไม่มีครับตรงไปครับ ขับตามคันด้านหน้าไปด้านหน้ามีไฟเบรกครับยกเท้ามารอที่เบรกครับ อ่ามีรถตู้เขาเข้ามาทางเลนเราอีกคันนึงด้านหน้านู่นนะครับ อ่ะเราตามไปก่อนครับทิ้งระยะห่างตามไปก่อนนะตามไปก่อนครับอ่าวิ่งตรงไปครับวิ่งตรงไปตามไป อ่าด้านหน้าเขาเริ่มทิ้งห่างแล้วเราจับความรู้สึกเรานะครับจับความรู้สึกเราว่า เรากับคันข้างหน้าเนี่ยเริ่มคันข้างหน้าเขาเริ่มห่างไปไหมถ้าห่างเราก็ค่อยๆกดคันเร่งเพิ่มตามครับอ่า ค้างไว้เบาๆครับค้างไว้เบาๆแล้วไหลตามเรื่อยๆครับ อ่าวิ่งตามเรื่อยๆเมื่อเรามีความรู้สึกว่าเราเข้าใกล้ครับยกคันเร่งครับอ่าเท้ามาที่เบรกครับ แต่เบรกรถช้าลงนิดนึงอ่าเราไหลตามครับจับความรู้สึกนะครับจับความรู้สึกกับคันด้านหน้านะครับพี่ต้อมครับด้านข้างนี่รถใหญ่มันทำยังไงดีครับเราวิ่งนิ่งๆก่อนครับแล้วก็ออกขวานิดๆครับออกขวานิดๆออกขวานิดๆครับอ่าออกขวานิดๆปุ๊บไหลตามไปครับทีนี้เราเป็นมือใหม่ใช่ไหมเราก็ไม่ขับแช่ขวานะเพราะว่าแช่ขวาบางทีเขาต้องการมีความเร็วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้ารถเต็มคันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับดูครับแล้วเบี่ยงมาปึ๊บเบี่ยงมาครับ ดูด้านข้างแล้ว <coughs> ดูด้านข้างแล้วกลับมาดูด้านหน้านะนะครับดูด้านข้างปุ๊บแล้วกลับมาดูด้านหน้าดูด้านหน้าเป็นหลักเลยนะครับนะครับตรงไปครับเห็นไหมครับ เราเข้ามาอยู่เลนซ้ายสุดคันที่เขาวิ่งด้วยความเร็วเขาก็ปล่อยให้เขาวิ่งไปนะครับ วิ่งตรงไปครับ เราก็อยู่เลนซ้ายไปเรื่อยๆของเรานะนะครับอยู่ของเราไปเรื่อยๆครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ ด้านหน้าเป็นทางโค้งนะครับดึงพวงมาลัย ดึงเบาๆครับดึงเบาๆดึงเบาๆครับเนี่ยดึงเบาๆนะดึงเบาๆปุ๊บเนี่ยผมทำให้เพื่อนดูเพื่อนๆสังเกตมือผมนะผมดึงนิดเดียวเองนะครับแล้วรถตั้งตรงครับคืนนิดนึงเห็นไหมครับเราดึงนิดเดียวคืนนิดเดียวครับ ตรงไปครับขับตรงไปขับตรงไปก่อนด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์มีรถตู้นะ เขาชะลอรถตู้ชะลอเห็นไหมครับเราเห็นเขาเลยตรงทางโค้งเนี่ยเขาไม่ได้ขับเร็ว แสดงว่าอาจจะต้องเข้าซ้ายไม่ไม่ชัวร์นะเราไม่ชัวร์เราก็ตามไปก่อนครับช้าๆตามไปก่อนทิ้งระยะห่างพอให้เรามีความรู้สึกว่าเราเบรกเราเบรกแล้วถ้าเกิดว่า เขาเบรกเราเบรกอยู่นะครับอ่าจริงๆด้วยครับเขาเข้าซ้ายครับเขาเปิดไฟเลี้ยวนะถามรอที่เบรกครับแต่เบรกเบาๆไหลตามช้าๆครับค่อยๆกดเบรกลงช้าๆครับให้รถช้าลง รอเขาเข้าไปครับเราไหลตามครับไหลตามนะไหลตามค่อยๆไปกดคันเร่งตามครับอ่ากดคันเร่งตามไปเรื่อยๆครับ อ่าแบบนี้ครับเวลาเพื่อนๆขับรถเลนซ้ายเนี่ย มันก็จะมีรถเลี้ยวเข้าซอยรถอะไรเงี้ยเราต้องระวังดีๆนะครับดูไฟเบรกดูไฟเลี้ยวเขาดีๆครับ จับระยะห่างรถเรากับคันข้างหน้าถ้าเขาเริ่มชะลอเริ่มเบรกเราก็ชะลอตามนะครับอย่าเข้าไปจี้นะครับดูไฟเบรกดีๆนะนะครับ ตรงไปครับ ขับวิ่งตรงไปก่อน มองด้านหน้าเป็นหลักครับ ด้านหน้าเขามีไฟเบรกแต่เนื่องจากไฟเบรกนี่เขาเขาเขายังมีอัตราเร่งอยู่เนี่ยเขาระยะห่างยังห่างอยู่เราก็ขับตามไปเรื่อยๆครับ ตรงไปเรื่อยๆครับวิ่งตรงไปวิ่งเลนซ้ายของเรานี่แหละครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆดูฝั่งขวาสิฝั่งขวาก็เริ่มทยอยตามมาเรื่อยๆครับ ฝั่งขวาเริ่มตามมาเรื่อยๆนะครับเราก็อยู่เลนซ้ายของเราครับเราเป็นมือใหม่เราออกมาขับขับไปทำงานนะครับขับออกไปซื้อของที่ตลาดนัด อ่าขับออกไปพาคุณลูกไปเที่ยวตามห้างต่างๆนะครับก็ขับประมาณนี้เลยวิ่งตรงๆไปแบบนี้เลยครับ แล้วก็ทิ้งระยะห่างจากคันข้างหน้าถ้าเราเป็นมือใหม่นะ เราก็ ทิ้งระยะห่าง จับความรู้สึกให้เรา มีความรู้สึกว่าถ้าเขาเบรกกระทันหันเนี่ยเราเบรกอยู่เราเบรกทันนะครับ วิ่งตรงไปครับด้านหน้าเป็นสี่แยกนะ มีรถจ่อเข้ามาทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยเราวิ่งตรงๆไปก่อนครับ เราวิ่งตรงๆไปก่อนครับแล้วก็บีบแตรครับ อ่าบีบแตรนิดนึงครับเพื่อแจ้งเตือนมอเตอร์ไซค์นะว่าอย่าเพิ่งออกมานะเรารถมาเร็วนะครับให้เขาได้รู้นะครับอ่ะด้านหน้าเป็นทางโค้งนะครับรถตู้ด้านหน้าชะลอรถกระบะเปิดไฟเลี้ยวเข้ามายกเท้ารอที่เบรกครับแต่เบรกให้รถช้าลงครับ ช้าลงครับให้รถช้าลงนะอย่าเบรกให้รถช้าลงทิ้งระยะห่างนะครับ ตอนนี้ด้านหน้าเป็นทางโค้งขวานะครับ เริ่มมีไฟเบรกแล้วเราเบรกตามเลยครับเราเบรกตามเลยนะเบรกตามครับแล้วไหลตามเบรกแต่อย่าเบรกแบบหยุดจึกเลยนะ เบรกแล้วไหลตามครับเบรกแล้วไหลตามเบรกแล้วไหลตามดูเลนของเราครับอยู่ในเลนของเรามีใครอยู่ในเลนของเราไหมเกะกะไหมนะครับด้านหน้ากระบะฝั่งซ้ายนะครับเขาคล่อมเลนอยู่นะเรายังไปไม่ได้เราชะลอครับอ่ะพอเขาพ้นออกไปปุ๊บเราเติมคันเร่งตามครับค่อยๆไหลไปเรื่อยๆครับ อ่ ทีนี้เราจะออกถนนใหญ่ครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายด้านหน้ามีกระบะออกมาครับชะลอครับชะลอแตะเบรกครับอ่าตามไปเรื่อยๆครับตามไปตามไป ตามกระบะไปครับตามไปครับ ค่อยๆโค้งไปฝั่งขวาเขามีกระบะเขากันให้อยู่นะครับค่อยๆไหลมาครับไหลมาปุ๊บมองฝั่งขวาด้วยครับไปได้ไหมไปได้ไหม ไปได้ไหมอ่ะถ้าไปได้ครับเบี่ยงมาครับค่อยๆมาครับค่อยๆมาแล้วอยู่ในเลนนะครับอยู่ในเลนก่อนนะอยู่ในเลนก่อนนะวิ่งตรงไปครับอ่าเราจะตรงไปเรื่อยๆนะครับเราจะตรงไป วิ่งตรงไปครับ วิ่งตรงไปครับโอเค ด้านข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์ครับระวังครับ ด้านหน้ามีไฟเบรกครับชะลอเขาคล่อมเลนนะเราต้องเบรกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เบรกเราจะชนท้ายเขานะ เราต้องเบรกดูไฟท้ายดีๆครับไปดูดูไฟเบรกด้านท้ายดีๆนะครับอ่ะวิ่งตรงมาครับ ตามคันด้านหน้าไปครับอ่า ตามคันด้านหน้าไป อ่าวิ่งตรงมาครับวิ่งตรงมา เราจะแซงขวาได้ไหมดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับโอ้รถมาเยอะแล้วครับเราไปไม่ได้เราก็ชะลอก่อนนะ วิ่งตามไปก่อนครับวิ่งตามไปก่อนวิ่งเลนนี้ไปเรื่อยๆครับอ่าวิ่งเลนนี้ไปเรื่อยๆ วิ่งตามไปเรื่อยๆครับด้านข้างรถเลนฝั่งซ้ายเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ด้านหน้านะระวังดีๆครับ อ่าถ้าเขาไม่ออกมาเราไปครับเราวิ่งนิ่งๆไปก่อนเราวิ่งนิ่งๆไปก่อนอ่าวิ่งไปครับตรงไปครับ ดูด้านหน้าเป็นหลักครับดูด้านหน้าเป็นหลักมือจับพวงมาลัยนิ่งๆนะครับ พยายามดึงรถให้อยู่ในเลนนะครับเวลาจับพวงมาลัยนะครับ อ่าดูมือผมนะ เนี่ยมันจะเบี่ยงนิดนึงเบี่ยงนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ อ่าเบี่ยงนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้เรารถเราอยู่ในเลนนะครับมันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะเพียงแต่ว่าถ้าใครขับเก่งแล้วอ่ะมันดึงนิดเดียวมันไม่มีความรู้สึกว่า หมุนพวงมาลัยแต่จริงๆมันหมุนนะหมุนนิดเดียวครับดึงนิดเดียวหมุนดึงซ้ายดึงขวาดึงนิดเดียวครับ ดึงไม่เยอะดึงนิดเดียวดึงดึงให้รถอยู่ในเลนครับดึงนิดเดียว ครับ ดึงซ้ายดึงขวาดึงเบาๆดึงนิดเดียวครับดูมือสังเกตมือผมนะมันจะขยับอยู่เบาๆขยับช้าๆนะครับ นะครับนั่นแหละครับวิธีการ ที่เราคุมพวงมาลัยนะครับ วิ่งตรงมาครับวิ่งตรงมาด้านข้างฝั่งขวามีรถใหญ่นะนะครับวิ่งตรงก่อนวิ่งนิ่งๆไปก่อนครับ วิ่งตรงๆไปครับวิ่งตรงๆไป โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นใต้สะพานด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปยูเทิร์นนะอ่ะเดี๋ยวไปยูเทิร์นกันครับ เราจะเข้าเลนขวานะครับเราจะเข้าเลนขวาเพื่อเราจะไปยูเทิร์นใต้สะพานนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับค่อยเบี่ยงมาค่อยเบี่ยงมาเท้ารอที่เบรกครับเราเข้าไปใกล้รถใหญ่แล้วนะเริ่มแตะเบรกเบาๆครับ กดเบรกให้รถช้าลงช้าลงเข้ามาในเลนแล้วปิดไฟเลี้ยวครับ ทิ้งระยะห่างครับเหยียบเบรกให้รถช้าลงด้านหน้าเขามีไฟเบรกเราก็เบรกนะครับทิ้งระยะห่างนะครับอ่าตามไปครับขับตามทิ้งระยะห่างคงที่รักษาระยะห่างครับรักษาระยะห่างไว้วิ่งตรงไปครับวิ่งตรงไปมองด้านหน้าเป็นหลักนะครับจับอาการรถเรากับรถคันข้างหน้าครับทิ้งระยะห่างให้คงที่ครับ เบรกเบรกครับเขาเบรกเราก็เบรกครับทิ้งระยะห่างให้คงที่ครับ รักษาระยะห่างนะจับความรู้สึกนะครับจับความรู้สึกรักษาระยะห่างนะครับดูดูเส้นกระโปรงก็ได้ครับเส้นกับเส้นเส้นกระโปรงด้านหน้าหรือว่าขอบกระจกเนี่ยหรือว่าที่ปัดน้ำฝนเนี่ยให้อยู่ใต้ล้อคันข้างหน้าก็ได้ครับถือว่าโอเคอยู่นะตามในรูปเลยนะครับอ่ะทีนี้เราจะไปยูเทิร์นใต้สะพานเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับ แล้วเบี่ยงมาช้าๆครับดูกระจกมาข้างฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมไม่มีครับอ่ะเบี่ยงมาครับเข้ามาเลนเลยครับเข้าเลนขวานะครับเพราะว่าเลนซ้ายเนี่ยปล่อยให้รถเขาวิ่งทางตรงวิ่งได้สะดวกสะดวกนะครับแล้วก็วิ่งตามคันใหญ่ไปนะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับตามทางคันตามตามคันใหญ่ไปนะครับตามคันใหญ่ไปวิ่งตามไปเรื่อยๆครับ วิ่งตรงมาครับวิ่งตรงมาอ่านะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์แทรกมาครับแต่เขายังไม่ขึ้นมานะ ตอนนี้ผมยังเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้อยู่นะครับ รอครับรอรักษาระยะห่างจากคันข้างหน้ามอเตอร์ไซค์เขาเริ่มจี้เข้ามาแล้วครับมอเตอร์ไซค์ฝั่งขวาเริ่มจี้มานะ อ่าเขาเริ่มมาแล้วครับอ่าปล่อยเข้าไปครับเขาออกไปแล้วอ่ะทีนี้เราโค้งตามครับ ค่อยๆดึงค่อยๆดึงพวงมาลัยให้โค้งตามทางครับให้โค้งตามดึงพวงมาลัยให้โค้งตามครับโค้งตามค่อยๆเติมคันเร่งตามเบาๆค่อยๆเติมคันเร่งตามเบาๆทยอยคืนนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับไม่มีรถมาครับค่อยๆเบี่ยงมาครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์นะสีดำนะครับเราขับตามมอเตอร์ไซค์ไปก่อนครับจี้ตามมอเตอร์ไซค์ไปดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับปึ๊บผมจะเข้าเลนซ้ายอีกทีนึงนะผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ค่อยๆเบี่ยงมาช้าๆครับเบี่ยงมาเข้ามาแล้วอยู่ในเลนครับเติมคันเร่งตามครับ กดคันเร่งตามครับเติมคันเร่งตามด้วยนะว่าถ้าเราเข้ามาด้านหลังเขามีรถมาครับเราก็เติมคันเร่งตามได้เลยอ่ะตรงไปครับตรงไป วิ่งตรงไปครับพี่ตั้มครับด้านหน้าฝั่งขวามีรถใหญ่เราผมไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับเบี่ยงออกซ้ายนิดๆครับอ่าเบี่ยงออกซ้ายนิดๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องคล่อมเลนนะเบี่ยงออกนิดๆชิดเส้นฝั่งซ้ายนิดๆก็พอ อ่ะนะครับตรงไปครับเมื่อเราพ้นคันใหญ่ปุ๊บดึงรถกลับเข้ามาอยู่ให้อยู่กลางเลนครับจับความรู้สึกของเราให้เราอยู่กลางเลนครับวิ่งตรงไปครับวิ่งตรงไป วิ่งเลนนี้ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไปเปลี่ยนเลนเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวานะเราวิ่งนิ่งๆของเราไปเรื่อยๆครับวิ่งเลนนี้ไปเรื่อยๆเลยอ่าแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็วิ่งตรงไปครับ วิ่งตรงไปเรื่อยๆเลยครับ อ่าวิ่งตรงไปครับ ด้านหน้านะครับเป็นทางเหมือนจะเป็นทางลงเนินใช่ไหม ยกคันเร่งเบาๆครับ ยกคันเร่งเบาๆนะครับอ่าเส้นไอ้ที่หน้าหน้าปัดผมนี่มันแจ้งว่าประหยัดน้ำมันเต็มที่เลยนะครับแม็กซิมัมเลยนะครับผมก็ปล่อยไหลเลยครับยกคันเร่งปล่อยไหลเลยครับความเร็วตอนนี้อยู่ที่ราวๆหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมปล่อยไหลเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยทิ้งระยะห่างจากคันหน้าปล่อยไหลเรื่อยๆครับ รถมาลงเนินครับ เรายกคันเร่ง การจ่ายน้ำมันก็จะน้อยลงนะครับการจ่ายน้ำมันก็จะน้อยลงดังนั้นก็จะทำให้เราประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับเวลาเราลงเนินเราไม่ต้องไปเค้นไม่ต้องไปกดตามนะครับยกคันเร่งมาเบายกคันเร่งมาเบาแล้วรถมันจะไหลตามนะครับตามแรงโน้มถ่วงมันจะช่วยให้เพื่อนๆประหยัดน้ำมันเวลาขึ้นขึ้นสะพานขึ้นสะพานชันๆเวลาไหลลงมาเนี่ยนะครับถ้าไม่มั่นใจยกเท้าเราที่เบรกแต่ถ้าเราคิดว่าเราเอาแล้วอยู่เราก็ปล่อยไหลเรื่อยๆครับอาจจะยกคันเร่งเบาๆนะนะครับด้านหน้ามีรถกระบะออกมาครับยกเท้าเราที่เบรกครับ อ่าไม่มีเขาไม่เข้ามาเราไปครับผมจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาอย่าเพิ่งไปครับเบี่ยงไปช้าๆครับให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะ ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อนนะครับอ่ามอเตอร์ไซค์ไปแล้วปุ๊บค่อยๆจี้เข้ามาครับค่อยๆจี้เข้ามาดังนั้นเวลาเปลี่ยนเลนนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายก่อน จะเปลี่ยนเลนไปฝั่งซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายดูว่ามีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมถ้ามีมาเปลี่ยนเลนคร่อมเลนจี้เข้าไปช้าๆอย่าเพิ่งหักคดพลาดให้มีให้อ่าให้มีพื้นที่นะครับให้มอเตอร์ไซค์เขาได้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 เลี้ยวไปด้วยนะได้วิ่งไปด้วยนะครับอ่ะ ปึ๊บเข้ามาครับ อยู่เลนซ้ายวิ่งตรงมาก่อนด้านหน้าเขามีไฟเบรกครับเราแตะเบรกครับเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับผมจะออกขวานะออกขวาได้ไหม ออกขวาได้ไหมมีรถตู้มามีรถกระบะมานะครับเขาเราออกไม่ได้นะครับด้านหน้าก็ติดรถนะครับ เรารถกระบะคันนี้ครับรถกระบะคันนี้ มาแล้วพ้นไปแล้วเราจะไปครับอ่ะพ้นมาแล้วครับเติมคันเร่งตามครับเติมคันเร่งตามปึ๊บอ่าโอเคครับตรงไปครับเติมคันเร่งด้วยนะคันหลังเขาจะได้ไม่ชนท้ายเรานะครับเติมคันเร่งด้วยโอเค มาไปครับด้านหน้าฝั่งขวาก็มีไฟเบรกครับเราชะลอครับยกเท้ารอที่เบรกครับ ไหลตามก่อนนะอย่าเพิ่งเบรกออกเขาเปิดไฟเลี้ยวขวาเขาน่าจะเข้าขวาครับ เราออกซ้ายไม่ได้ด้วยด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรถถอยออกมาจากถนนนะครับเราวิ่งอยู่เลนนี้ก่อนอ่ะพอเขาพ้นไปปุ๊บอ่ะเราตามดูสถานการณ์ครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายออกซ้ายได้ไหมออกได้ครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เบี่ยงออกมาครับเบี่ยงออกมาปุ๊บแล้ว ดึงขวาครับกลับเข้ามาอยู่ในเลนอ่า ดูด้านหน้าเป็นหลักครับไปเติมคันเร่งไปครับตามไปเติมคันเร่งครับโอเค ตรงไปเรื่อยๆครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงไปเรื่อยๆครับผมโอเค มานะครับด้านหน้าฝั่งซ้ายนู่นไกลๆมอเตอร์ไซค์ออกมาก็ระวังครับเรายกเท้ารอที่เบรกครับเลยเลยตรงแยกตรงนี้มามีรถจอดเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเราแตะเบรกเลยนะ ตามกระบะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายออกซ้ายได้ไหมเลี้ยวซ้ายครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเบี่ยงออกมาครับเบี่ยงออกมาปึ๊บกระจกมองข้างพ้นรถที่จอดปึ๊บดึงออกขวาครับเติมคันเร่งตามครับดูด้านหน้าครับโอเค ไปครับผมไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆครับด้านหน้าฝั่งขวามอเตอร์ไซค์เปิดไฟเลี้ยวครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเบี่ยงออกซ้ายนิ่งๆอ่าเบี่ยงมาแล้วปึ๊บดึงรถกลับเข้ามาอยู่ในเลนแล้วเติมคันเร่งตามครับอ่าวิ่งตามครับวิ่งตามไป ทีนี้ด้านหน้ากระบะอยู่ห่างเยอะเราก็เติมคันเร่งตามครับว่าเลนเพราะว่ารถถนนนั้นมันมีเลนเดียวใช่ไหมพอมีเลนเดียวเราถ้าเราวิ่งช้าข้างหลังเขาก็จะว่าเราหาว่าเราขับช้าบางทีเขาต้องรีบไปทำงานบางทีเขาต้องพาลูกไปหาหมอนะครับไปคลินิกไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเราถ้าเราขับช้าเกินไปมันก็น่าเกลียดนะครับเราก็รักษาระยะห่างจากข้างหน้าหน่อยนึงนะครับอย่าให้ห่างเยอะนะครับวิ่งตามไปครับ ดูด้านหน้าไกลๆมีไฟเบรกเพราะมีมอเตอร์ไซค์เข้าเลนขวานะครับเราเข้าไปใกล้กระบะแล้วแตะเบรกเบาๆครับ แล้วก็ไหลตามครับเวลาแตะเบรกเบาๆไม่ต้องแบบหยุดจึ๊กเลยนะไม่ต้องครับแตะเบรกให้รถช้าลงนิดนึงมีความรู้สึกว่าให้รถช้าลงเรามีความรู้สึกว่าเรากับคันข้างหน้ามีระยะห่างที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ปล่อยไหลนะครับหักออกซ้ายนิดๆครับมีมอเตอร์ไซค์อ่าแล้วก็ดึงเข้าขวาครับ ตามไปครับวิ่งตรงไปครับวิ่งนิ่งๆเลยนะวิ่งตรงๆเลยครับจับความรู้สึกให้เราอยู่ตรงกลางเลนครับวิ่งตรงไปเรื่อยๆครับอ่านะครับแบบนี้เลยนะครับออกถนนใหญ่ก็ต้องแบบนี้ครับมองมองดีๆครับมองไกลๆมองลึกๆนะครับมองฝั่งซ้ายฝั่งขวายิ่งถนนเลนเดียวนี่ต้องยิ่งต้องระวังครับเวลาวิ่งออกต่างจังหวัดนะเวลาไปเที่ยวนะครับ ไปต่างจังหวัดมันก็จะเป็นถนนเลนเดียวนะครับก็คือเลนเลนไปหนึ่งเลนเลนสวนก็หนึ่งเลนนะครับดังนั้นเราต้องดูฝั่งซ้ายฝั่งขวาตามแยกดูดีๆครับว่ามีรถออกมาไหมมีรถเปลี่ยนเลนไหมมีรถจอดที่จะเลี้ยวข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไหมก็ต้องระวังดีๆนะฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆดูอันนี้ก็ ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางแล้วกันครับว่าเวลาขับรถเนี่ยเรามองยังไงผมคุมพวงมาลัยยังไงผมอ่านเกมยังไงนะครับนี่คือวิธีการขับรถเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะนั่นก็คือวิธีการการอ่านเกมบนถนนนะครับให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางเวลาเพื่อนๆมือใหม่ขับรถเนี่ยเราต้องอ่านเกมครับต้องดูคันข้างหน้าดูอะไรเป็นหลักเราต้องอ่านเกมบนถนนว่าเราจะไปทางไหนได้บ้างสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับในการอ่านเกมบนถนนนะครับให้เพื่อนๆได้ ดูเป็นแนวทางดูเป็นตัวอย่างเวลาออกถนนใหญ่เขาอ่านเกมกันยังไงเขาดูกันยังไงนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูแล้วชอบนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดปุ่ม subscribe ด้วยนะถ้าเป็นเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับเจอช่องพี่ตั้มเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดปุ่ม subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะครับข้างปุ่ม subscribe เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปเข้ามาเลยนะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆในการขับรถนะนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับด้านหน้ามีรถใหญ่ออกมาครับเบรกชะลอช้าๆนะครับ เบรกชะลอช้าๆครับเบรกชะลอให้รถช้าลงชะลอให้รถช้าลงช้าลงปึ๊บเพราะว่าด้านหน้าฝั่งขวารถกระบะสีดำเขาเปิดไฟเลี้ยวขวาใช่ไหมครับเราไหลตามนี้ครับไหลตามไหลตามครับไหลตามไหลตามครับฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับฝั่งซ้ายมีรถมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมไม่มีครับแล้วตรงไปครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม ไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี สองนะสำหรับการอ่านเกมบนถนนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ